อันยองตอนนี้ค่ะเราอยู่ที่อุทัยธานี
วันแรกของการมา road trip เรามาอยู่ที่ไหนคะ ตอนนี้เรา วัด อยู่ที่วัดค่ะ อยู่วัดอะไรคะเนี่ย
วัดท่าซุงค่ะ
ทำไมถึงเลือกมาวันนี้คะ มีอะไรความหลังอะไรเกี่ยวกับวัดนี้ไหมคะ
เป็นวัดที่ตอนบรรจุแล้วมาเที่ยวค่ะ ตอนที่เขาสร้างยังไม่เสร็จเลยอยากกลับมาอีกรอบหนึ่งค่ะ
ว่าตอนเขาสร้างเสร็จจะเป็นยังไงใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
โอเคค่ะ งั้นเราไปดูกันนะคะ
แค่ทางเข้าก็อลังแล้วพอได้เข้าไปคือรู้สึกสวยมาก คือเขาทำสวยมากจริงๆอ่ะ หลังจากนั้นก็ไปไหว้พระกันนะคะ แล้วก็เดินชมอีกสักแบบเพลินๆตรงนั้นเพราะมันเย็นด้วยแล้วก็สวยมาก
มีคนดมยาดมแล้วหนึ่ง แล้วต่อไปเราไปไหนนะ
และเราก็วาร์ปกันมาที่นี่แล้วนะคะ ตรงนี้เป็นพิพิธภัณฑ์สมบัติพ่อให้ ซึ่งเราไม่ได้เข้าไปดูนะคะ แต่เรามาอยู่ที่นี่แทน อยู่ที่ปราสาททองคำ โอ้ my god
เราเวอร์ เวอร์เวอร์เวอร์มาก oh my god
และนี่คือแผนที่ของสถานที่เราอยู่นะ ตอนนี้นะคะทุกคนนี่มันอาณาจักรชัดๆเลยอะ
Oh my god คือแบบกระจกเยอะมาก โอ้ยน่ากลัวอะไรที่เป็นกันด้วยเนี่ย นี่มัน art museum ของพระพุทธศาสนานี่หว่า สุดๆอ่ะ ว้าว Oh my god Oh my god มีชั้น3ด้วย Oh my god แรง ตอนนี้ก็กำลังขึ้นไปชั้น3นะคะ ซึ่งตกใจมากว่ามีด้วย เพราะว่าคือต้อง เดินไปอย่างนี้
แล้วเราก็ถูกรายล้อมด้วยพระพุทธรูป โอ้ my god เราพูด โอ้ my god ไม่รู้กี่รอบแล้วอ่ะ
อึ้งทึ่งมาก เป็นว่าที่แบบ ว้าว
อ้าว แล้วก็ฉุบฉับมาที่เขื่อนเจ้าพระยาเฉยเลยค่ะทุกคน คือตอนนี้เป็นตอนที่เรามาตามล่าหาร้านอาหาร ที่แม่เคยมากินนะคะ แต่ปรากฏว่ามันปิด ก็เลยต้องวางแผนกันใหม่ว่าเราจะเอายังไงกันต่อค่ะ ตอนนี้นะคะทุกคนก็เป็นตอนที่เรากำลังตัดสินใจว่าเราจะไปไหนต่อนะคะระหว่างที่เราจะต้องไปสิงห์บุรีหรือว่าต้องไปทางสุพรรณนะคะ เพื่อที่จะไปทะเลของเรานั่นเอง แต่พอหาไปหามาเนี่ย เหมือนเราจะไม่ผ่านสุพรรณบุรีค่ะ เราก็เลยได้ไป โอเค สิงห์บุรี
เป้าหมายสิงห์บุรี
Let's go
สุพรรณมันผ่าน
Let's go สิงห์บุรี และเราก็ถึงที่กินอาหารของเราแล้วเวลาปลาเผาสิงห์บุรีจ้า
คุณว่าตอนนี้ก็ถึงสิงห์บุรีนะคะ แล้วก็วันนี้คาดว่าเราอาจจะอยู่สิงห์บุรีกันนะคะ แล้วก็พรุ่งนี้ค่อยออกเดินทางต่อไปชลบุรีกันค่ะ ก็ road day trip วันนี้ก็อาจจะแบบว่า เหงาๆนิดนึงเพราะว่าขับรถด้วยแบบอยู่ในรถซะส่วนใหญ่ ปากซีดมากทุกคนช่วยด้วย ตัดคลิปก็ต้องใช้ฟิลเตอร์นะคะเนี่ย อาหารของเราในวันนี้ มาชิมอาหารกัน
ฮะ
อันนี้อร่อย เรียงลำดับความชอบก็ได้
อันนี้ลำ
เราต้องพูดไทยปะ
ลำนั่นเลย
เรียงลำดับความชอบนะคะ อันนี้1 2แปะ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 ชื่อเมนูไว้เผื่อใครอยากมากิน อุ้ยมืดมาก คือยังไงดี ยังไงดีจ้ะแม่ จะได้นอนไหมคะวันนี้
เฮ้ยมันดังไว้ปะ
มันเดิน
มันเหมือนอยู่ใกล้แค่แบบ
มันเหมือนเดินไปหน้าบ้านกับทุ่งนะ
เออเออนั่นแหละคือ
มันใกล้มากอะ
เฮ้ยโคตรดัง
เฮล เพราะคนช็อกไปแล้ว
เปิดขวดเลยครับแบบนี้
<laughs> ตอนนี้ก็ถึงที่พักแล้วเรียบร้อย มันเป็นห้องน้ำ โอ้ยตะลุก ก็ถือว่าโอเค กว้างแบบสามารถฉีกขาดนี้ได้ เต้นในนี้ได้แบบเต็มตัวคือกว้างมาก แล้วก็มี2เตียง ก็นอนกับคุณพี่นะคะ แล้วก็ตัวนี้ก็คือมืด ก็จะมี อันนี้นะคะ งานที่แบบว่าเสียงดังที่เราตกใจกันตอนแรก มืดมาก ก็คือเขาบอกว่า เหมือนมันเป็นปาร์คอะไรสักอย่างหนึ่งแล้ววันนี้มันมีงานนะคะ ก็เลยเสียงดัง สำหรับวันนี้นะคะ ก็ขอจบ vlog นี้ไปก่อนละกันหวังว่าทุกคนจะ enjoy กับ road trip EP แรกละกันเพราะว่าการเดินทางครั้งนี้จะอีกยาวไกลหรือเปล่า ยาวไกลอยู่อะไร คือจะพูดก็คือแบบไม่รู้ว่าจะยาวไกลแค่ไหน แต่ว่าก็ฝากทุกคนติดตามกันด้วยนะคะ